แต่เพิ่นก็ไปไปมากๆครับ อันนี้เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงก็ติดตั้งไว้ได้แม่นะอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นตู้โหลดไฟนะครับตู้โหลดไฟในที่นี้คือตรงนี้จะทำหน้าที่กระแสไฟฟ้าให้กับบนเวทีครับ มีระบบ safety cut กรณีไฟช็อตไฟหัวนี่ระบบจะทำการตัดไฟตรงที่มันช็อตหรือมันหัว นะป้องกันระบบอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นจอไฟตู้โหลดมองนี้ใช้ระบบ นะใส่ไฟเทิงเวทีทั้งเบิดนะครับในส่วนของเลย รวมไปถึงจอ แอล อี ดี นะครับก็ใส่ตู้โหลดมองนี้นะครับ เวลาไฟช็อตนี่เพิ่นกระสิตัดเลย นะครับนี่คือ safety ครับ ตกเวทีเจ็บบอบอบอปันใดพี่หนิงเพราะแต่หูหูโตเพราะแต่เพราะหูเพราะหูคิง บอนุ่นตกอยู่ประมาณสั้นนี่แหละ ยกแป้นมาถอยยกแป้นถอยหลังเนาะ นะครับเพราะแต่เจ็บคิงบ่ได้เจ็บกันหลายนะเป็นธรรมเนียม สวัสดีแม่วรรณพรแม่คำพันธ์ครับ พี่หนิงเยี่ยมเยี่ยมสู้ๆ สวัสดีแม่ลุงนภาอ่อนน้ำคำครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ไลฟ์สดเบานนอยู่นะครับสดๆจากสนามหน้างานวันนี้นะครับที่วัดสะพานศรีหรือบ้านพานพัฒนาพี่น้องตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับห่างจากตัวเมืองอำเภอสกลนครเนี่ย สิบสิบหาโลประมาณนี้แหละแม่บอกไก่บอกไก่สำไก่บินตกยางมากกะฮอด เบานนรถปั่นไฟน้องละซ่อมแล้วแล้วมาหอดขอนแก่นแล้วครับ นะครับสวัสดีแม่อาจนาร้อยบานนคนเบามวลสวัสดีไอไส้ครับสิบห้าพฤศจิกาเจอกันครับ รักใจเกินร้อยพี่หนิงขอบคุณพี่หนิงล่วงหน้านะครับขนมเทศขนมไปเลี้ยงกับแม่ยันวงดีนะครับที่วัดนิคมพัฒนารามงานลอยกระทง อันนี้เป็นอันนี้เป็นรถไฟครับพี่น้องต้องย่างไปเบิ้งเนาะคอยบ่อยากย่างเพราะว่าแดดมันร้อนครับ อันนี้ทีมจอติอันนี้จอครับอันนี้คือรถไฟนะครับบนกระติในรถก็มีมี ข้างขวานะมันกระซิบวางแผนในการทำงาน มีดาบบิวเป็นแก้ง พานผู้ใดแลนใหม่เมื่อคืน
จ้าจ้าเอ้ยซื้อแม่
<laughs> ได้ใช่เลี้ยงขนมสวัสดีแม่ครัวหัวป่าครับนะครับ ไฟอันนี้เป็นรถไฟครับ จอติดมองใดนี่ บางน้อยมาติดนี่ติ นะครับก็ก็สิเห็นเป็นแบบงามๆนี่พี่น้องนี่คือเบื้องหลังครับพารอเบื้องเบื้องหลัง จอ แอล อี ดี ปีนี้หลายกว่ามูครับ เลยสำหรับจอ แอล อี ดี นะครับติดติดมองนี้แล้วก็ติดมองนี้แล้วก็ทั้งหลังอีกนะครับ อลังการงานแล้วก็ตรงตรงมองคอนวอย มองมองอาจารย์นักดนตรีสั้นอาจารย์นักดนตรีก็ติดจอ แอล อี ดี ระบบ ใส่หลาย